สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการวางผ้าไหมนะคะ ว่าเราจะวางผ้าไหมยังไงนะคะ ผ้าไหม1ชิ้นนะคะ ให้เราได้ชุด มินิเดรสน่ารักน่ารักนะคะ ชุดมินิเดรสน่ารักน่ารักของเราเป็นแขนในตัวนะคะ เป็นชุดมินิเดรสแขนในตัว เพราะว่าผ้าไหม1ชิ้นเนี่ย มันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ใช่ไหมคะทุกคน แล้วก็กระโปรงเนี่ยกระโปรงของมินิเดรสเนี่ย มันจะต้องวางเป็นกระโปรงบานกระโปรงย้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีวางกันนะคะ ว่ามันจะ วางได้ ยังไงบ้างนะคะ จะวางแบบว่า อาจจะวางผ้าซิกแซกยังไงบ้างนะคะ ให้มันได้หนึ่งชุดสวยๆนะคะ ลองไปชมกันเลยค่ะ ชุดนี้นะคะ ชุดตามในหุ่นตามในแบบนี้เลยนะคะ ที่เราจะตัดให้ลูกค้าวันนี้นะคะ ชุดนี้ก็จะเป็นมินิเดรสคอเป็นคอกลมหยดน้ำ คอกลมหยดน้ำแล้วก็แขนในตัวนะคะ กระโปรงตัวกระโปรงจะเป็น กระโปรง ประมาณเข่านะคะ ตัวนี้ประมาณข้างล่างของเขาเนี่ยมันก็จะเป็นลายกระต่ายนะคะ ส่วนข้างบนก็จะเป็นลายนกยูงทองแบบนี้ มันก็เลยทำให้เราจะทำลายยังไงดีนะคะ ให้มันได้ลาย แบบดูแล้วมันไปด้วยกันได้นะคะ มันไม่เพราะว่ามันลายคนละลายเนาะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ลองวางกันดูนะคะ ว่าออกมาแล้วตัดแล้วจะสวยไหมชิ้นนี้ยังไม่ได้อัดผ้ากาวนะคะ เดี๋ยวตัดก่อนแล้วจะไปอัดผ้ากาวทีหลังนะคะ เล็กเราค่อยมาวางทีหลัง หน้ากับหลังนะคะ เราจะวางให้มันตัดออกมาเท่ากันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมา วางชิ้นหลังอีกทีหนึ่ง นะคะมันเป็นงานซิปนะคะมันเป็นงานซิปเดี๋ยวพี่เอ๋จะตัดเอาส่วนนี้ออกมาก่อนนะคะ ตัดเอาส่วนนี้ออกมาก่อน พี่จะตัดเอาส่วนนี้นะคะ ไปอัดผ้ากาวก่อนนะคะ ให้มันเหลือข้างล่างนี้เราก็ค่อยเอามาทำเป็นตัวเสื้อนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปวางตรงซิปมันอีกทีหนึ่งเนาะ ลงแล้วต่อไปก็เป็นเสื้อนะคะ เป็นเสื้อ ชิ้นเสื้อนะคะ เราจะวางลายนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าผ้าไม่พอพี่ก็เลยต้องวางลายนี้เนาะวางลายนี้ อาจจะมาวางลายตรงนี้มันก็จะ เหมือนกระต่ายอยู่ขวางนะคะ เหมือนตัวกระต่ายอยู่ขวาง มันจะทำให้แบบดูแปลกๆนะคะ ก็เลยมันมาได้ตรงนี้นะคะ ช่วงนี้พอดีแล้วก็จะวางช่วงนี้ ให้เป็นด้านหน้าแล้วก็มาต่อช่วงทบของเขา ต่อถ้าจะวางเราก็ได้กระต่ายแค่ตัวเดียวนะคะ ตรงนี้ได้กระต่ายหนึ่งตัว ได้กระต่ายแค่หนึ่งตัวนะคะ เพราะว่ากระต่ายตัวนี้มันก็จะไม่ได้ นะคะ ก็จะได้กระต่ายแค่หนึ่งตัว เนี่ยนะคะ เป็นกระต่ายหนึ่งตัวตรงนี้ ไม่ใช่ว่าผ้ามันเหลือเยอะแล้วเราจะวางยังไงก็ได้เนาะเพราะว่ามันมีลาย มันก็ต้องดูด้วยนะคะ ว่าทำไปแล้วเนี่ยมันจะได้ลายไหนบ้างนะคะ
วิชาจากปัญญา
ชิ้นหลังก็เกือบพอแต่ก็ไม่พออยู่ดีนะคะ ชิ้นหลังเกือบพอแต่ไม่พออยู่ดีทุกคน เดี๋ยวนะ ต้องใช้เวลา เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราวางผ้ากันอยู่นะคะ ส่วนที่เหลือนะคะ มันก็วางได้ประมาณนี้ทุกคนนะคะ วางได้ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าตรงชิ้นข้างๆอย่างนี้เราต้องการให้มันได้กระต่ายหนึ่งตัวนะคะ กระต่ายหนึ่งตัว ส่วนตรงนี้นะคะ ข้างหน้ากับข้างหลังนะคะ ข้างหลังก็ต้องเผื่อใส่ซิป และข้างหน้ามันก็ทบกัน แต่เราก็ต้องต่อนะคะ ต่อ เราก็พยายามเลี่ยงตรงที่กระต่ายออก นะคะ ให้กระต่ายไปอยู่ตรงข้างๆเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ชุดมินิเดรสของเรานะคะ ตัวนี้ก็เป็นผ้าหนึ่งชิ้น หลังจากที่เราวางเสร็จแล้วก็จะได้ทรงนี้นะคะ ทรงนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เป็นกระเป๋าข้างให้ด้วยนะคะ ตัวนี้กระเป๋าข้างให้ด้วย สวยงามมากเลยนะคะ